เวลา 13:27 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงปลูกข้าวพันธุ์กข87ในปี 2564 ในแปลงสาธิตได้ดำเนินกิจกรรมปลูกข้าวพันธุ์กข87ด้วยวิธีหว่านน้ำตมโดยใช้เครื่องพ่นหว่านและการใช้โดรนหว่านเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 ผลของการหว่านต้นข้าวมีการเจริญเติบโตและผลผลิตไม่แตกต่างกันแต่การใช้โดรนจะช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวด้านเวลาและแรงงานได้มากขึ้น ได้ผลผลิตจำนวน 3,750 กิโลกรัมมอบให้โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายกเพื่อดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดทำแปลงขยายพันธุ์ข้าวกข87ในพื้นที่นาแปลงใหญ่จังหวัดนครนายก กิจกรรมการหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทืองด้วยโดรนในระยะก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเพื่อลดขั้นตอนการไถเตรียมดินก่อนหว่านปอเทืองและไถกลบปอเทืองในระยะเก็บเกี่ยวเพื่อให้เมล็ดที่ร่วงหล่นในแปลงงอกขึ้นอีกครั้งเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกข87จำนวน 1,000 กิโลกรัมในปี 2565 ได้กระจายพันธุ์ข้าวให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่บ้านปากลาดหมู่ที่ 7 บ้านปากลาดตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจำนวน 10 คนพื้นที่ปลูก 50 ไร่พร้อมทั้งกระจายพันธุ์ข้าวให้สมาชิกเครือข่ายจำนวน 20 คนพื้นที่ 200 ไร่ กรมชลประทานทั้งการขุดลอกสระเก็บน้ำภายในขุดลอกคลองระบายน้ำบริเวณด้านหลังพร้อมก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ2แห่งในพื้นที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและประชาชนโดยรอบพื้นที่ สำหรับโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริมีผลผลิตเพิ่มขึ้นจำนวนมากได้แก่ทุเรียนเงาะโรงเรียนลองกองมังคุดนอกจากนี้ยังมีไม้ผลที่เริ่มออกผลเป็นปีแรกได้แก่มะไฟกา มะมุด ส้มแขก มะม่วงเบาและจำปาดะ ได้ดำเนินการเก็บเกี่ยวผลผลิตของสวนผลไม้ภาคใต้ออกไปจำหน่ายให้แก่ประชาชนในราคาย่อมเยาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด -19 โอกาสนี้ทรงปลูกข้าวพันธุ์กข87โดยวิธีหว่านน้ำตมซึ่งเป็นวิธีการปลูกที่นิยมในเขตนาชลประทานเนื่องจากประหยัดจำนวนเมล็ดพันธุ์และข้าวที่หว่านจะเป็นข้าวที่นำขึ้นจากน้ำมาหุ้มด้วยกระสอบหรือผ้าเพื่อให้กองเมล็ดข้าวมีความชื้นช่วยให้การเจริญเติบโตรวดเร็วขึ้นส่วนข้าวพันธุ์กข87เป็นพันธุ์ข้าวไม่ไวต่อแสงที่กรมการข้าวประกาศรับรองพันธุ์ในปี 2563 มีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ 114 วัน คุณภาพเมล็ดทางกายภาพดี คุณภาพการสีดีมาก เมื่อหุงสุกค่อนข้างเหนียวนุ่ม ให้ผลผลิตเฉลี่ย 730 กิโลกรัมต่อไร่ และมีศักยภาพสามารถให้ผลผลิตสูงสุดถึง 1,053 กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งนี้โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจะจัดกิจกรรมภายใต้โครงการศูนย์สาธิตการเกษตรตามแนวพระราชดำริ การปลูกผักปลอดภัยแบบยกแคร่ การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ โดยการทำนาอินทรีย์แผนการวิจัยด้านต่างๆในแปลงนาสาธิตการเกษตร ต่อยอดจากการเลี้ยงปลาในนาข้าว ได้ส่งมอบพ่อแม่พันธุ์ปลาตะเพียนขาวแก่โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก และองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังเขื่อนขุนด่านสำหรับนำไปเพาะพันธุ์ เพื่อมอบให้แก่เกษตรกรในโครงการต่างๆ และปล่อยลงสู่แม่น้ำนครนายกต่อไป
แต่ว่าน้ำยังน้อยกระแสก็จะ
เวลา 17:34 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีกาชาดที่2สุขุมานอนามัย เขตพระนคร ทรงเปิดพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงความกตัญญูตา เชิดชูพระเกียรติคุณ และรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี อดีตองค์อุปนายิกาสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม งบประมาณการก่อสร้างส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์สำนักงานบริพัตรและมูลนิธิชาวเจ้าพ่อเสือ พระอนุสาวรีย์แกะสลักด้วยหินอ่อนไว้คาราร่าจากสาธารณรัฐอิตาลีขนาดเท่าพระองค์จริง โดยมีนายณทีเกวลกุลเป็นประติมากร สถานีกาชาดที่2สุขุมานอนามัยซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2466 โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าปริพัฒน์สุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระราชทานเงินจากผู้ถวายด้วยเสด็จพระกุศลในงานพระศพสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีพระชนนีมาเป็นทุนประเดิมในการก่อสร้าง และนำเงินส่วนที่เหลือมาเป็นดอกผลในการบำรุงสถานีแห่งนี้เปิดให้บริการเป็นทางการในปี 2471 ปัจจุบันให้การสนับสนุนงานด้านการบรรเทาทุกข์ การประชานามัยพิทักษ์ และการฝึกอบรมความรู้การปฐมพยาบาล และความรู้ด้านสุขภาพ เป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรมความรู้ด้านภัยพิบัติ เสริมสร้างศักยภาพของชุมชน ทั้งในด้านสุขภาพ การเตรียมพร้อมป้องกันภัยพิบัติ รวมถึงเป็นแหล่งข้อมูลทางวิชาการ ข้อมูลทางภัยพิบัติ และสุขภาพอนามัย